อย
ครับผมออมสินสิงห์คลองลานครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายเกียรติเพชร
อ๋ออยู่ที่เกตเพชรนี่เองมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมเราบ้าง
ครับ มีพี่ๆในค่ายหลายคน
ก็พี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วออมสิน
17 ปี
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง160 176
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
62 63
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือ
วันนี้เราต้องมาเจอกับปรับดา
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอนครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ไม่มีครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายต่อยกับเขา
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็รอดูบนเวที
ก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราก่อนเนาะแล้วไปแก้ไขวุ้นเข้าไปเดียวล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ยักษ์ดอยครับ
เพย์มั้ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยยูเวท100เท่าไหร่
127
วันนี้เลยต่อย130เนาะ
ครับ
เมื่อเช้ามาสอบหนักแล้วเป็นไง
เกิน 0.6
จุดหกก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลไฟนี้
2-3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
30 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
กำแพงเพชร
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอฝากชาวกำแพงเพชรเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครนะ
ครับ
โชคดีครับ